สวัสดีเป็นทางการครับผมเนาะสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเนาะ เอามื้อนี้มาตามแนวทาง อ่า ขอโชค มื้อนี้ครับ อ่าจุดธูป ขอปู่แสนคำ เนาะ งวดที่แล้วแตกตรงๆเลย เจ็ดห้าครับผมเนาะปู่แสนคำบอกแล้วขั้นขั้นมากคือตรงเท่านั้นเลยพี่น้องเด้อ เอาสำหรับวันนี้ อ่าสิเป็นตัวใด เดี๋ยวรอติดตามไปนำกันมื้อนี้มาฮอดมาถึงแล้ว อ่า ไปเบิ่งนำกันเห็นพร้อมๆกันแล้วพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมผู้ใดเข้ามากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจ ให้กับทางช่อง เนาะเดี๋ยว ไปเบิ่งเพิ่น กำลัง เตรียม อ่า เครื่องไหว้สักการะปู่คนอยู่รอติดตามนำกันครับ
อุดมสมบูรณ์น้ำทางพี่เขียวมีแดงมาแม่เอาแม่ช่วยนี่
อืม
ด้วย กัน
บอกแล้ว
เปิดเบิดเลยเขียวแดง
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
ได้ทูบสองงวดสามงวดติดเลย เก้าเจ็ดห้างวดมากกับว่าหกเจ็ดห้า ปูที่สิให้ตะโตเก้าแท้
อืม
เนาะ
ของแม่แหลม
แต่ว่างวดว่าหันกับเจ็ดห้าอีกพี่น้อง อ่าเข้าเต็มเต็มอีกแล้ว อืม
วันนี้ทั้งเขียวทั้งแดงทั้งน้ำสีดำก็มี
เอารอติดตามไปน้ำกันครับผม
ทั้งโค้กทั้งน้ำเย็น
เอามัน
มาแบบเย็นๆเลยมหาเฮง
อ่า เอารอติดตามไปน้ำกันครับผมสำหรับมื้อนี้เนาะกำลังทำพิธี
อ่าหาแนวทางค่ะ
อ่า
เอาวันนี้มีหลอดมาด้วย
อ่า
เอาพี่น้อง
อ่ะ รวมขอไปน้ำกันนะพี่น้อง เอฟ ซี เด้อทางช่อง
ชุดใหญ่อีกแล้วเนาะมื้อนี้
แมนชุดใหญ่วันนี้นะ
อืมเป็น
มาเปิดเย็นๆเลยนี่
สูตรบ่คือหมู่เด้พี่น้องเนาะ
แมนแมนแมนของแม่หน่อย
ปูเพราะว่าเพิ่นเป็นศาสตร์เนาะ
โบราณ
ปูเพิ่นมักจังซี่นี่
อืมแม่หน่อยเราเห็นแต่พวกคือหมู
อืม คำมากก็เป็นจังซี่พี่น้อง
น้ำก็มีหลายสี
อืมเนาะเอา
น้ำก็เป็นทั้งเขียวโอ้
นี่ เป็นเครื่องไหวเพิ่น
เอา
เนาะ
ด้วยกันกับทางช่องพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี เฮานั่นแหละ
อืม
เอาใส่หลอดให้ปู หลอดมากบ่ครบ
อ่าพี่น้องเนาะกำลัง
ฝันดีบ่ก็แม่
ฝันดีค่ะ เตรียมของแต่เมื่อคืนนี่
ก่อนเฮาสิจุด อันนี้คือก่อนจะจุดแม่หน่อย
ฝัน
อืม
ฝันดี
เมื่อคืนนี่ค่ะว่าได้อุ้มเนื้อก้อนบักใหญ่มันก็สิอยู่ในนี่แหละติ
เอา
อุ้มเนื้อป่ะแม่
ว่าอุ้มเนื้อเป็นก้อนเลยเด้
อุ้มหรือเอาเลย
ค่ะ คืออุ้มยังเสียอุ้มใส่เอือกเจ้าของเลย
เอา คืออุ้มลูกอุ้มเด็กน้อยจังซี่บ่แม่หอบเอาเลยตัวนี้
ค่ะ ได้เนื้อ ค่ะหอบเอาเลย
เป็นก้อนเนื้อเลยบ่
ค่ะ เป็นก้อน
อ้าวว้าวเป็นตะ
ที่งวดได้จุดวันที่สิบสี่เนาะที่แม่ว่าฝันดีมากนะ
ครับผม
ฝันว่าได้ก้อยเนื้อหั่นนะเอาเฮ็ดเป็นข้ามเป็นข้าม้ไว้ให้พระหั่นนะ
โอ
ก้อยเนี่ย
เฮ็ดก้อยเนื้อ
ค่ะที่ฝันว่าได้ก้อยเนื้อค่ะงวดสามเจ็ดห้านะ
ไป โอ
ที่แม่บอกไปหั่นนะ
้ ครับผม
ได้ปั้นเป็นข้ามเป็นข้ามยายไว้ให้
โอ
พระกิ้นหั่นนะเฮ็ดคือแตงพระเขาจังซี่ล่ะ
แต่งผ้าขาวผ้าน้ำ
ค่ะก็เลยว่าเจ้าของฝันดีก็เลยบอกไปเลยค่ะ
ครับผม
เลยบอกเกียบว่าเออฝันดีจังซี่นะ
อืม
โค้งสุดท้ายนะพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมสามเจ็ดหามันออก
อืม สามเจ็ดหา
มันออกเจ็ดหานะหมายเนาะ
เจ็ดหาตรงๆเลย แต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันดีเฮือน
ค่ะฝันว่าสิมาเลี้ยงเนี่ยสิมาขอเลขน้ำปู่แสนคำเนี่ย
อ่า สิมาสิมาตองวด
ครับผม
ค่ะสิมาต่องวดนี่แหละ
อ่า
คือว่านัดกับแอดมินแล้วว่าสิมาขอก็เลยเตรียมห่อข้าวต้มเตรียมอันใดอันใดไว้
ครับผม โอ
ก็เล้ยว่าโอ้สาธุเด้อให้คันเลขสิออกอยู่ในนี่ให้ผู้ขาฝันดีมีแนวใดก็เลยว่าสาธุว่าซั่น
อืม
ว่าฝันได้อุ้มเนื้อเพียก้อนบักใหญ่เพียกอดใส่เอิก
แดงครึ่งๆว่าแม่
แดง
อันนี้เป็นการเสี่ยงก่อนเลขสิออก
ค่ะ ค่ะ
แดง
เลขธูปสิออกเด้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่า
เนาะทุเทียได้เลขธูปก่อนแม่จังเจ็บไปฝัน
ค่ะ
อืม
แต่เมื่อได้ฝันก่อนเลข <laughs> ธูปสิออกบ่รู้ว่าจะเป็นตัวไหน
ขอเสียงก่อนหน่อยนะ
ค่ะขอเสี่ยงก่อน
โอ้
แต่ว่าคันได้มื้อนี้ตัวใดก็สร้างมื้อแรกก็ต้องเสี่ยงอีก
อืม
แม่น
ก็ค่อยสิคอมเมนต์ไปให้เจี๊ยบว่า
เนื้อเป็นก้อนเลย
เลขเขาบ่เขา เนื้อเป็นก้อนเนี่ยอุ้มยังเสีย
เนี่ยเป็นก้อน
โอ
อืม้
ก็เลยบ่ฮู้ว่าเลขตัวใดดิเพราะว่าเฮาบ่ได้ฮู้น่ะก็สิจุดอยู่เดี๋ยวนี้
ครับผมบ่เป็นหยังแม่โอ้แต่ว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้ว
ค่ะ คือคือว่าฝันดีนะ
อืม
ฝันดีก่อนที่เฮาสิมาจังซี่
บ่ได้ใส่สอบมันบ่เนื้อนี่
บ่อุ้ม
อุ้มเอาเลย
อุ้มเอา
ป๊าดโถพี่น้อง
จังว่าจังได๋คือกล้าอุ้มนะงวดก่อนนั่นหั่นเนาะงวดที่วันที่สิบสี่ที่แม่จุดหั่นน่ะโค้งสุดท้าย
เออ ครับ
เนื้อนี่แม่ใส่สวยจังซี่เอาข้ามเขาใส่คุยว่างจังเสีย
เออ เออ
ว่างจังเสียว่างเป็นคำเป็นคำ
ค่ะ
เออ
ว่างให้เพิ่น
ครับ
ก็ถือว่าฝันดีนะก็
โอ
งวดก่อนเขาได้สามเจ็ดหาเนาะเลขถูก
้ อ่า
โค้ง
ค่ะ
ก็
สุดท้ายนะ
ก็เป็นกระจุกกระจิก
ค่ะ
กระจุกกระจิก
อ่า
แต่ว่างวดนี่ฝันถึงก่อนว่าได้อุ้มเอาเลยพี่น้อง
อุ้มเนื้อเป็นนั่นผุนนี่เดี๋ยวนี้อุ้ม
มันบ่แม่นหิวดิ
โอ้อุ้ม
อุ้มเอาเลยดิ
เรียกกอดใส่เอิกอุ้มเอา
ต้องต้องใหญ่เติบถ้าไป เนื้อนี่นะจังซี่
คือเอาก้อนใหญ่มันก็สิอุ้มได้ดีอยู่ห้อง
อ่า บ่บ่แม่นว่าหิวใส่ถุงก๊อบแก๊บเด้
เออ
อ่าพี่น้องฟังเบิ่งดีๆ
บ่ได้หิวได้อุ้มค่ะ
ได้อุ้มเอาเลย
อืมก้อนใหญ่แล้วมาหาเฮง
อืม
ก้อนใหญ่เอาก้อนใหญ่อีนี่เป็น
อ่า
บอกบ่ถือ
โอ
อืม
ฮู้ว่ารถเป็นเนื้อ
้ ครับผมเอาเอาเอาเป็นตัวใดอยู่ตั้งรอ
อืม
อย่าพลาดพี่น้อง
เนาะคือบ่ชัดเนาะคือหกหันมาให้
อ่า
หืม
อืม
เอา
หกบ่ว่าติ
อืมเดี๋ยวรอเนาะรุ่นไปน้ำกันพี่น้อง
รุ่นไปน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง
ลุ้นไปด้วยกันจุดไปแล้ว
อ่า รุ่นไปน้ำกัน
อืมเอาไปเลยขอพรน้ำกัน
เป็นตัวใดก็ได้ เอาผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็สิได้กวาดหมูได้พี่น้องเด้อในไลฟ์สดเด้อ
อืมเดี๋ยวสิว่าจุดได้แล้วอันอีกแล้วมาหาเฮง
อืม อืม แต่ว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วละคุณแม่เพิ่นฝันว่าได้อุ้มเราแล้วเนื้อนี่
อ่า
อ่า
เนียน
อืม เนาะ
หกอีนี่แหละ
คือป้าหก
อืม
โอ้บนนี้ไปใส่อีกแล้วเนาะหกเนาะ
อื
โอ้
มต้องมาให้ได้
อืมเอาพี่น้อง ฟันกับฟันดีแล้ว
อ่า
อืม
ฟันได้อุ้มเมื่อแต่ว่าบ่ได้ตัวเล็กตัวเบิดเนาะแม่เนาะ
บ่ทันได้ได้ค่ะเพียงแต่ว่าเตรียม
พี่เตอ
เตรียมสิ่งของไว้แต่เมื่อวานนี้แต่เมื่อคืนนี้
อ่า สิมา บูชาสักการะปู่เพิ่นนี่ติ
ค่ะ
อืม
อืม
นี่เวลามาเห็นบ่พี่น้อง เอฟ ซี แตกอีหลี
อืมตรงๆพร้อมเด้อบ่ต้องไปอันนั้นอะไรมากมายเพราะว่าปู่เพิ่น
ปู่แสนคำ
คันเพิ่นจะให้ให้ตรงเลย
อืม
เนาะ
หลายงวดแล้วที่เข้ามาเนี่ยก็ได้เนาะอืมหกหรือจะเป็นยังไง
อืม หืม
หกอยู่
โอเลขเอาตัวเลข
สิหกนัง หก
อ่ารอรอรอ
อืมปูเอ้ยให้
มือนี้มือนี้ทั้งข้ามหมากข้ามผู้
อืมเอา
ขนมข้าวต้มเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ข้าวต้มมาแม่
ให้โชคๆมันๆเด้อปู่เด้อ
อ่า
อืม
อืม
เอาผู้เฒ่าโบราณก็ต้องจังซี่แหละ
บาดนี้เพิ่นอยากอ้อมน้องงัวว่าซั่น
หืม
อันบางนึงหันงัวออกลูกมาบุญข้าวสากอันบ่ได้เอามาให้เพิ่นอีหลี
โอ
เตี้ย
เอาไป้แต่วัด
โอ้บุญข้าวสากกัน
โอ้ ย
อ่าเอามือบุญข้าวสากเลยออกหั่นน่ะ
เตี้ย อืม
ได้ตัวผู้
อืม ได้ตัวผู้
อ่า
อืม
งัวหน่อย
ได้งัวน้อยงัวออกลูกขึ้นมือบุญข้าวสากเลยล่ะ
ครับผม
โอ้ออกกลางคืนบ่แม่เนาะ
อ่าออกกลางคืนตีหนึ่งพุ่นน่ะ
อืม
คันบ่ได้เอามา
ปู่เพิ่นก็เพิ่นก็อยู่นี่เนาะ
อ่าก็แล้วบ่ได้ถวายเพิ่นอีหลี
เพิ่นก็เพิ่นก็ดูแลอยู่นี่เตี้ย
ขอโทษขออภัยยังอีกอยู่สามตัวพุ่นดอกปู่
โอ้ยังอีกสามตัว
อ่า
ได้กินอยู่ดอกบัดนี้
เออโอ้พี่น้อง
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเอฟ
อ้าวอย่ามาสว่าสามเด้อบาดเนี่ย
ซีเด้อ
อืม
หัวสามดิเนี่ย
จะตามมาอีกแล้วแม่
แม่ว่าลักษณะนี้เตี้ย
ค่ะ
ตัวแรกก็แสดงว่าเป็นหกบ่แม่
หกค่ะ
โอ้ตัวแรกเป็นหกได้อพี่น้องเด้อ
ต้องซูมเบิ่งดีๆ
อ่าจดไปน้ำกัน
อ่า
เนาะ
อืม
อ่า
อ่า
เบิ่งไปน้ำกันเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
อืมอืมอืม
เดี๋ยวสิว่าบ่เห็น
ค่ะ
ก่อนก่อนใหญ่เด้อเด้อพี่น้องเด้อก่อนใหญ่เด้อได้อูเบาเด้อก่อนนี้เด้ออืมวาง
อุ้มเนื้อเด้อค่ะเด้อ
อุ้มอยู่ใส่ละแม่อุ้มอยู่เฮียนหรือ
คันอ่ะ
อุ้มอยู่เฮือนค่ะ
อุ้มอยู่
อื
คือว่าเนื้ออุ้มยังไงคือบ่เอาใส่กระตากะม่วงหั่นนะ
ม สิบ่ใส่อันถุงใส่หยังเตี้ย
อ่า อุ้มบ่อายคนได้หั่นนะว่าตัวใด
หอบเอาเด้
อ่าหอบหั่นนะ
อ่าโอ้
ลักษณะหอบเลยเอออีหยังวะบ่สามกับเจ็ดกับบาท
โอ้
อืม
อย่าสนีเจ็ดเด้อหั่นนะ
หืม
เนาะเจ็บเจ็ด
คือ
แม่เดาสามคือว่ามันเจ็ดว่ะ
อืม
ลักษณะนี่ก็สิบ่เจ็ดบ่แม่
เจ็ดค่ะเอา
เนาะ
กำลังจุดอยู่
อ
เจ็ดหา
กำลัง
ืม
อีกซะแล้วบัดนี้
อืม
เจ็ดแท้
โอ้
ค่ะ
อืมเอาพี่น้อง
เจ็ดอีหลี
เอาค่ะ
เอาเอาเอาพี่น้องเด้อเบิ่งน้ำกันเข้ามากดไลค์กดแชร์กันเข้ามาเบิ่ง
อืม
แชร์ไปนะคะงวดที่แล้วเจ็ดห้าสามเจ็ดห้า
น้ำกันจะได้เห็น อ่า ตรงๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ตรงตรง
อืมเข่งๆเลยงวดว่าขันกันยังว่าได้เอาข้ามเขาเป็นกับเนื้อกระจุกกระติกอยู่เด้อ่าเ
อ่าเป็นค่ำเฮ็ดเป็น
อืม
ป็นยายเป็นยายเนาะแม่เนาะคือยายเนาะ
ค่ำอืมค่ะ คือใหญ่เขา
อ่า
สากคือใหญ่เขาของซั่นล่ะ
ตั้งวันนี้ได้อุ้มเอาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
วันนี้อุ้มใส่เอิกเลยค่ะ
อ่า
เนื้อเป็นก้อนพุ่นน่ะ
โอ้พี่น้องเนาะ
เอามือแรงก็สิเสี่ยงอีกคันฟันดีค่อยสิเน้นให้เจี๊ยบเน้นเด้อค่ะเด้อื
อ่า อ ม
ว่าให้เอาหมดมีเลย
อืม
หืม
คันฟันดีเด้
งวดนี้ อ่า
ต้องเสี่ยงกัน
อ่า
ขั้นเขียวแล้วคือกันอันนี้ก็ได้
ค่ะ
<laughs> หมุนหวยแล้ว
อืมอื
คือมันสิ
ม
ตันแต่พอได้เห็นมันกูโตพุ่นบ่
อืมอืมงานนี่ละอ่างานนี่ละเออ แต่ก็สำคัญเลยว่ามาจุดสองสามงวดได้แต่เจ็ดหาดิ
บ่บ่หนีหนีจัก
เนาะ
เก้าเจ็ดหาเป็นวะ
เทื่อ
แม่นแม่นแม่น
งวด
ค่ะ
แม่น
น่ะบ้านงวดรุ่นใหม่ก็ยังหกเจ็ดหาอยู่ อ่าแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ มางวดสุดท้ายมันนึงก็
เออสามเจ็ดหาบ่แม่
ค่ะสามเจ็ดห้า
แน่แม่โค้งจุดท้ายก็สามเจ็ดหา
ค่ะ
อืมโอ้ย
เจ็ดสิมาอีกแล้วบัดพี่น้องโอ
ยังว่าเจ็ด
หืม้
ยยายมันอีกซะหน่อยจันเก่า
ยัง
เจ็ดยังอีกแล้วบาดนี้หืม
ซะบ่น่าปูเอ้ยเมื่อยซะเนาะ
คือเลขหาเนาะ
หืม
เออ
โอ้ยอยาว่าเถอะปูเอ้ย
ห้าหกเจ็ดบ่เนาะ
อืม
เออเลขพี่เลขน้องเนาะแม่ว่าหาเอา
ว่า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 
เอาใกล้แล้วเออ
เอารุ่นรุ่นไปน้ำกันนะคะพี่น้อง
เอาเอาดุนไปน้ำกันพี่น้องเนาะ
<laughs>
ว้ายยิมา
โอ้ย
อื
<laughs> ขั้น
ม
ตัวที่เอ
เขียวอีกแล้วอ่ะ
อ
โอ
มาอื้
มาออกได้ตัวเก่าอยู่นี่
ม อืม
โอ
อ้าวคือคือเอา
้
หืม
โอ
คือหาค่ะแต่ว่าบ่ทันได้ฮู้ค่ะ
้
ท่านท่านได้หมดเนาะ
ค่ะบ่ทันได้ฟันธงว่าตัวใด
เออ
แต่ว่า
อืมอืม
ส่วนตัวของแม่แม่ว่าหา
แต่ว่ามันออกออกรางนี่แม่ว่าหันแม่
ค่ะ
ขึ้นบนก็เป็นไปได้ได้แม่
อ่า
เนาะออ
อืม
ค่ะ
กรางได้ว่าหัน
ว่าสิเป็นเลขได้บ่ได้หาคักๆเกียบ <laughs> โอ้ย
<laughs>
โอ
หัวหัวซ้ำลูกซ้ำยา
้ เห็นว่าล่ะพี่น้อง
โอ
เอฟซี
้
โอ้ยเบิ่งนะ
แต่สัตว์เด้อพี่น้องเด้อสัตว์เด้อเจ็ด
อ่ารอบนี้
โอ้ย
เจ็ดกระสัตว์เนาะ
โอ้ย
อ่า
บ่อยากพากวะ
เจ็ดกระสัตว์เจนเนาะ ไม่
เจ็ดกับหาชัดคัก
ผม
โอ้
ก็
อืม
ยชัด
หกอีกแต่ว่าหกเริ่มจะเลือนลาง
ค่ะ
เออ
แล้วนะ
ตัวหกนี่เลื่อนล่างแต่กลับเป็นเลขหก
โอ้ย มีแนวเว้าเด้อเด้อบาดนี้
อืม
ว้าย
หมดคำสิเว้าค่ะ
เออจะจะมาตรงตัวเก้าอีกสามงวดสี่งวดซ้อนได้แต่ตัวถูกตัวนี้ได้ยังไง
ก็มีสิทธิ์มาได้ค่ะ
อืม
เนาะ
ค่ะ
สามงวดสี่งวดซ้อนได้จุดอยู่นี่ได้แต่ตัวนี้
อืม
อืม
อัศจรรย์อีหลี
ครับผม
อ่าแล้ว
อืม
เอาตัวได้สิว่าก็ให้มันออกซะ
เว้ย อุ้ยอุ้ยอยากหัว
อ
อืม
ดิหัน
ืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยหาคักคักพี่น้อง
เนาะเมียนอยู่
<laughs> เป็นแนวอื่นไปบ่ได้ค่ะวันนี้
เอาอีกแล้ว <laughs> ตรงตรงอีกแล้ว
ตรงอีกแล้ว
อืม
บัดนี้สิมาเป็นบนบ่
ว้าย
บางนึงมันล่างเนาะ
ครับผมมาหันลงรางเด้เนี่ย
เออ อาจสิ มีสิทธิ์
อ
โอ้
ืม
โอ้ยฝันมาได้อุ้มเนื้อก้อนบักใหญ่ก็อย่าพลาดเด้อค่ะเด้อ
ว้าย อืมเอา
มื้อแรงก็สิเสี่ยงสองปองเสี่ยงเจ็ดห้าห้าเจ็ดเท่านั้น
อืม
บ่เสี่ยงแนวอื่นดอกปู
โอ้พี่น้องเนาะ ตัวเก่ามีโอกาสมากขึ้นกันนั่นแหละเนาะ
โอ้ย
อืม
ฝากไว้
โอ้ยเหงือดเด้
พิจารณาเบิ่ง
สิบ่ตัดจักตัวนะ
เพื่อเป็น
อืม
แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
จะไว้หมด
เพื่อเป็นแนวทาง
อ่า สุขโศกมันมันสุขูสุคน เอาถูกจะสิ้นหมดแล้วแห้งข้วนคักบาทเนี่ย
โอ้ ยอ้วน เออ
<laughs> ควรแห้งเนาะ
อืมข้วนที่ข้วนแห้งแต่บาทเนี่ย
มาสุดท้าย ปานบังไฟสิขึ้นบุญบ่ปู
อืม
อุ้ยฮะ
อื
อุ
ม้
ย
หกลบเป็นไปได้ยายเลยหก
เออ
เออเหลือแต่สองตัวโคโล
หกหกเลื่อนล่างไปเลย
หกเลี้ยวบ่เห็นไปเลยคันคันบ่กล้องซูมกับด้วยสายตาเปล่า
อืม อืม
ต้องมาสอง
ไว้ไกลไกล
อ่า
จุดเนาะ
ค่ะ ต่อไปหกมันสิบ่มีเลยหั่นน่ะ
อืม
มันสิเหลือสองตัว
อ่า
ค่ะสิเหลือแต่เกียร
อ่า
เพิ่นให้สองหาง
หา
คันมันมาที่หลังก็สิบ่เห็นเลยเลขหกนี่
ค่ะ
อืม
โอ้ พี่น้อง
อัศจรรย์
โอ้ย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 
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อืม
อัศจรรย์อีหลีพี่น้องเอ้ย
อืม โอ
อืมอยู่ใน้กล้องก็ชัดมากเลยนั่นน่ะเจ็ด
เอา
อืม
ห้า
อืม อ่าพิจารณาเอาพี่น้องฝากทุกคนทุกคนตอนตอน อ่า ขอให้โชคๆมันมาทุกคนทุกคนครับ